การอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขเนี่ยโยมต้องมีความอดทนมากเลย ต้องใช้ความอดทนเป็นพื้น มีการให้อภัยเป็นพื้นคำว่าขอโทษคำว่าขอบคุณโยมต้องใช้บ่อยๆมากเพื่อลดอัตตาตัวเองด้วย ต้องเห็นโทษของตัวเองต้องเห็นความดีของผู้อื่น เวลามองผู้อื่นเนี่ยเหมือนกับ ชีวิตเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมองแต่โทษเขาเนาะ พวกเราไม่ค่อยมองความดี มีไหมที่มองคนอื่นแล้วพยายามหามุมดีเขาเนี่ยคนนี้ดีอย่างนั้นคนนี้ดีอย่างนี้อย่างเงี้ยนะ น้อยมากเลย นะ ถ้าดูแล้วเปอร์เซ็นต์นี่ห้าสิบ ห้าสิบยังไม่ได้เลยนะ ถ้าเรา ให้มองในเรื่องของความดีของคนเวลามองของตัวเองนี้ก็จะกลับกัน มองตัวเองนี้ดีหมดเลย หาโทษมิได้ นะ เหมือนเวลาโยมไข้ควรเวลาโยมเครียดใครแล้วเวลาโยมไข้ควรมันไข้ควรตัวเองดีหมดเลยนะเห็นไหมเออโยมไม่สงสัยทำไมความคิดเรามันชมเราหมดเลย <laughs> ความคิดเรามันไม่ด่าเราเลยอ่ะ นะ แต่ความคิดเรามันไปด่าคนอื่นหมดเลยอ่ะนะ แต่ในมุมตรงข้ามกันความคิดคนอื่นมันก็ด่าเราตลอดนะเออแล้วเขาก็จะเห็นแต่ความดีของเขาว่าสิ่งที่เขาทำเขาถูกนะเราก็คงต้องมามองว่าเออมันมันมันไม่แปลกเหรอตัวเรามันก็น่าจะมีเรื่องไม่ดีมั้งเนาะ อ่า ใช่ แต่ตัวเราเองไม่ค่อยคิดเรื่องไม่ดีของเราเลย มันคิดไม่ค่อยออกอะ ใช่ไหมอ่า ดังนั้นการเห็นโทษโดยความเป็นโทษนี่สำคัญ จริงไหมอ่า นั้นถ้าเห็นโทษโดยความเป็นโทษปุ๊บเนี่ยอ๋อรู้ว่าเออเรามีเรื่องไม่ดีอันนี้อันนี้ เยอะก็ ต้องรู้จักเห็นโทษจริงๆพระเจ้าก็ต้องการให้เห็นแค่นั้นเอง เพื่อเห็นแล้วจะได้รู้ว่าอ๋อมันมียังมีข้อผิดเนอะยังมีข้อต้องแก้ไขอย่างนี้ เราจะได้แก้ไขได้ถูกเพราะเวลาไม่เห็นเนี่ยมันก็จะเคยชินไงจะเคยชินต่อการไม่เห็น แล้วก็ เคยชินต่อการเห็นในในมุมที่ ที่จิตเราปรุงมาว่าดีตลอดเลย พระศาสดาตรัสว่า ธรรมะในหมู่มนุษย์เหล่านี้คือลาภหนึ่งเสื่อมลาภหนึ่งยศหนึ่งเสื่อมยศหนึ่ง นินทาหนึ่งสรรเสริญหนึ่งสุขหนึ่งทุกข์หนึ่ง เป็นสภาพไม่เที่ยงไม่แน่นอนมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาแต่ท่านผู้เป็นนักปราชญ์มีสติทราบธรรมะเหล่านั้นแล้วพึงพิจารณาเห็นว่ามีความแปรปรวนเป็นธรรมดาธรรมะอันน่าปรารถนา ย่อมย่ำยีจิตของท่านไม่ได้ท่านย่อมไม่ยินร้ายต่ออารมณ์อันไม่เป็นที่น่าพอใจท่านขจัดความยินดีความยินร้ายเสียได้จนไม่เหลืออยู่ อันหนึ่งท่านทราบทางนิพพานอันปราศจากธุลีไม่มีความเศร้าโศกเป็นผู้ถึงฝั่งแห่งภพ ย่อมทราบได้อย่างถูกต้องการย่ำยีอารมณ์อันไม่เป็นที่น่าพอใจพระองค์สอนให้เราทำอย่างไรก็คือให้สอนให้ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติพระองค์บอกกายคตาสติเนี่ยย่อมย่ำยีความไม่ยินดีเสียได้ ความไม่ยินดีย่อมย่ำยีผู้เจริญกายคตาสติไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราเจริญกายคตาสติเรื่อยๆ ความไม่น่าพอใจไม่น่ายินดีความทุกข์ทั้งหลายเนี่ย มันจะไม่ไม่กระทบกับเราแล้วก็ให้เราพิจารณาเรื่องของความตายเวลาเราทุกข์มากๆเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว นะมันมันหาที่สุดของความพอใจไม่ได้เลย แม้ได้มามันก็จะขยับต่อขยับต่อขยับต่อไปเรื่อยๆสังเกตจิตตัวเองดีๆเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้แหละ ดังนั้นตัณหาความอยากเนี่ยไม่อิ่มไม่พอ แบบพระศาสดาบอกว่าพระเทวทัตว่าบริโภคโภคทรัพย์เนี่ยบริโภคประดุจอะไร การกลืนน้ำลายกลืนน้ำลายมีอิ่มไหม ไม่อิ่ม นะกลืนน้ำลายนี่ไม่อิ่มนะโยมกลืนได้เรื่อยๆนะเพราะนั้นอิ่มยากนะ ความอยากเนี่ยอิ่มยากดังนั้นคนเราก็ต้องรู้จักพอในระดับหนึ่ง ถ้ารู้จักพอแล้วโยมสบายเบาเนื้อเบาตัว ไม่รุ่มร้อนได้มาก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เสียไปก็เหมือนได้มาคือได้ความเบามาเสียก็ดี นะได้ก็ดี มีใครเสียเยอะจนเบาไหมก็ ตั้งใจสร้างเหตุสมปรารถนาไงศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา